สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ 56 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้มี pattern ใหม่ครับ คิดจาก 1 และ 2 และ 3 และ แล้วทำการทายและของ 1 เข้ากับ 16 โน้ตตัวแรกของ 2 ทาย 16 โน้ตตัวแรกของ 3 เข้ากับและของ 3 16 โน้ตตัวแรกของ 2 ไปรวมกับและของ 1 และของ 3 ไปรวมกับ 3 16 โน้ต 2 ตัวรวมกันเปลี่ยนเป็น eighth note 1 ตัว pattern ที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือ 1 และ 3 ฟัง metronome และกัดส่วนโน้ตดีๆนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 1 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 และ 3 1 และ 3 และ 1 และ 1 2 และ 1 และ 2 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 1 และ 1 และ 3 และ 1 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 3 1 และ 1 และ 2 และ 1 และ 3 1 และ รอบที่ 2 1 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 และ 3 1 และ 3 และ 1 และ 1 2 และ 1 และ 2 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 1 และ 1 และ 3 และ 1 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 3 1 และ 1 และ 2 และ 1 และ 3 1 และ รอบที่ 3 1 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 และ 3 1 และ 3 และ 1 และ 1 2 และ 1 และ 2 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 2 และ 1 และ 1 และ 3 และ 1 และ 1 และ 3 1 2 และ 1 และ 3 1 และ 1 และ 2 และ 1 และ 3 1 และ รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 57 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ